ซินเนติก เรียนรู้เพื่อนำมาประยุกต์ใช้กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เน้นพัฒนาความคิดสร้างสรรค์จากการเปรียบเทียบและพิจารณาอย่างเป็นระบบ จนสามารถคิดออกนอกกรอบให้แตกต่างไปจากเดิมได้ โดยการนำปัญหาที่คุ้นเคยนำมาทำให้แปลกใหม่ คือการอุปมาอุปไมย 4 ลักษณะ 1. การอุปมาอุปไมยโดยอิงตัวเอง เปรียบตัวเองไปเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ถ้าเราเป็นสิ่งนั้นจะรู้สึกอย่างไร 2. การอุปมาอุปไมยโดยตรง เปรียบเทียบของสองสิ่ง ความคิดสองความคิด เช่น หนอนกับขบวนของรถไฟ 3. การอุปมาอุปไมยโดยอิงบัญญัติ นำนามธรรมมาเปรียบเปรย เช่น ก้อนอิฐเปรียบเทียบกับความแข็งแรง 4. การอุปมาอุปไมยโดยอิงเพ้อฝัน นำจินตนาการ ความอยากมาเปรียบเทียบ โดยปราศจากซึ่งเหตุผล ทำให้เกิดทักษะความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้